อยู่กับน้องใจด้วยตำสชมอีพีนี้มาพบพอน้องใจน้องใจคนสวยสาวบ้านต่อเหือ,อซ c ว่าลืมหรอบอน้องใจอาสบายดี FC ง,งามแนนะ่สบายดีเด้อ มื้อนี้ผ่อน้องใจคือเก่าอือบ่เห็นดนเนาะดยเฮ็ดหยังกระซวงนี่เสียหญ้าเสียหญ้าให้เสียใหม่ละรอบนั้นเสียแล้วมเสียใหม่เสียใหม่อีกหลายเลยรอบนี้นะหญ้าขึ้นไวโรุ่นดน่คือดำลใหม่แล้วบ่ดำูแซ่บแม่นแล้วมันใหม่แล้ว น้องใจเิ่นกำลังสวยเขา่าทุกทุกท่าหอมนอเขาอ่าเนาะเข่าก็ง,งามคนก็ง,งามขอบใจเด้อเนี่ยมันจะขอบใจอีกงามแรงแรงหนึ่งเข่าสวยเขา่าอีกคือสาวลาวในชนบท ใ,ใจต้องได้เป่าแบบนี้บอก่เป่าก็าได้บ่ปั่นเขาใส่ติ๊บเเนขาแรงไมีนี้กินยังหนูใจ ยังกินกินหนูหือยังบ่ได้เฮ็ดกินยังบ่ได้เฮ็ดกินมีบอาหารมีแล้วอาหารหยังาจหกินบ่บ่เจ้านุมเจ้านี่กินหยังนหนูยามนี้ก็มีหนูกินเนาะมีมีมันยากามักเ็ดตอเนี่ยเนี่ย นึ่งเขาเป่าไฟเห็ดอยู่เห็ดกินน้องใจยังเก่งคือเก่าช่วงนี้กดนดนมาอาเบสน้องใจเนะาะตำแจวมาตำอยู่ใส่ตำอยู่พี่นอ้องอ,อ่านี่คนตำแจวอ่ะเห็ดกินสูบบอจอยกินเลยเถอะ ไอ้ทอมซุงบักจอยมาแต่ไทยคลิปลงช่องอ่าคนพาเที่ยวแล้วมาแวะน้องใจ FC ว่าน้องใจตกกระป๋องโอ้เป็นไปบ่ได้เด้อน้องน้องใจตกกระป๋องแล้วบ,บ่ว่าบ่เห็นยามน้องใจห <laughs> มายก็คือ,คอ,คอบ,บ,อบอ่นิยมบ่ยัง ยังกินฮอตกินถึงคือเก่าแต่บ่าวจอยติดภารกิจอ่าสะพานบุญกับบอไดมาหาเามาด้วยน้องใจกับบีรีน้องใจเองก็ไปเสียอย่างให้ส่วนน้องใจอ่าเสียอย่างให้แล้วเหรอบอยังไล่น้งใจยังไล่โดยบอแมนมดอีกเดือนหนึ่งหมดอยงแล้วนะหมดเดือนนี้ก็2อาทิตย์เรนนี่นะเสี พอแห้งพอสิแล้วเนาะดนย,ยังเสียเงาให้ลายเซฟลาย <laughs> นี่อีกโดนเสียเงาให้ทุกคนบนุ๊มบิ้นคนสิแล้วง่ายได้เสียเงาให้นะถ้าช่วงนี้บ่ถ้าช่วงนี้บ่จอยมากนี่ก็อาจจะบ่เห็นน้องเพิ่นเพราะน้อ,นองเพิ่อนอยู่ให้มือก่อนมากกบ่เบุหินน้องใจเนาะ บ่จอยมาแว่ก็บ่เห็นน้องใจไปให้เขาก็บ่ยากหนัดให้น้องอยู่แต่สมชมเพิ่นก็เสียเวลาเพินน่อนเนาะน้องใจก็คันให้น้องใจอยู่แม่เพิ่นก็ไปเสียหญาติเดียวเขาก็ต้องให้เราไปน้องใจงามขึ้นเนาะเดี๋ยวชวยขึ้นน้องใจตากทวนช่วยขึ้นสวยขึ้นได้ไอไนน่ะวะนะเนมกล้องนี่นี่นี่นนนนนนสวยขึนอ่สวยาอ่าสวยกว่าเดิมเลย น้องเอกเบอร์1ของช่องเนาะสิให้ตกกระป๋องได้จังได๋เบอร์1บ่แม่นเบอร์2เบอร์1ได๋นี่มันใจคือเบอร์1จะตกกระป๋องได้ไงเนาะบ่ให้ตกกระป๋องดอกเียงแต่ดอัปเดต SFC จะได้คิดฮอดคิดถึงิฮอดอ เป็นใเพชรนันหลยมักินขาแรงเพื่อนองใจได้เหมือนกเลสมมกับอุกินอด้อเจ้ากับซาบุไทยกินอะูรโอ้กินก่อนออีกเนาะเขาบอกเนี่ถ้าาอก่อนบอกกินข้าวอ้ไทยเด้อไทยจะหิวข่าวด้อยาอกินมาตเตเฮือนเลยมาาาี่แล้วกินอะงรต่้อกินกินหัวปิด อปิดแล้วก็เราปิดได้ขอสองคนกินสองคนได้หมดเลยคิดได้เกะกินสองคนหมดไปครับก,กินเขากินพัดพัก,กูดนะมดโด,ย,ดยกินเจลออเลยเฉพาะ้องใจจะอ้วนขึ้นเนาะอ้วนเตอ้วนขึ้นได้ดอ้วนขึ้น,นบอลมกมือก่อนเห็นกันอยู่บ้านก่อน พร้อมจะอ้วนขึ้นงามขึ้นขนาดไปเสียยาให้และยังงามเลยถ้าอบผิวอยู่แต่เฮือนนี่บ้าต้องแม่นนางเอกเบอร์หนึ่งเลยเนาะเป็นดาราเลยได้ไงมือก็ห้ยแมวหายโอ้ห้บ่ายบออยากไปห้ตื่นเช้ามาแล้วาเตือนตาบุ๋มเมื่อยเลยเมื่อยเนาะปวดพักเลย ยังก็ได้เดลซัานี้มีเจวกันถ้วยหนึ่งกับปลาปิงตัวหนึง่นนาานงเซ <c oughs> ัมนี้อายก็ดีใจคะแนนน้อง <c oughs> น้องใจยินคจะมีเห็นมาปิ้งไลยนะ <c oughs> <c oughs> อันนี้ <c oughs> แหละอาหารกินเหรอ <c oughs> มีแชมปิงมาหาทนี้ม <c oughs> สบายดีเด้อสมนีอายก็ดีใจแหละอาหารเสร่บสบายดีเด้อสมไพรกินหมดละเพราะว่าสมุนไพรไปเก็บผักคูดมากก็ผัดกินเด้ออายจอยยังมากระโตเป่าเด้อสมนีแหละดีเล้วเนาะพอเขาได้ฮู้ว่าวน้องเราอยู่เฮือนพอ,อน้องเราไปเสียหญ้าขุมมือเฮา,ามาเฮามามทิศก่อนก็นกนบ่พบพบุะนน,น,น่ะบอกพบมาซช่นนี่ก็คิดว่าบ่พบแทบมาเช่นทำเตี้กินได้อือเด้อกินเด้ออากินแล้วคิดน้ำกัดหรอวะ กินแล้วอายชีได้นั่งกินเบื้งวันชั่วโมงนึงกินหันได้ฮอร์ประมาณสามสิบเอซิบเท่าหนาทีนี่แหละกินด้วยแม่กินแบบกินแล้วแล้วก็พักกันไปจอบน้องพูดแล้วเพียบาจจอยมากน้องใจก็ต้องกินน้มอ้ายแล้วเป็นมูอ้ายแล้วบอกกินคำหนึ่งสองคำเอ้าเอ้าน้องใจกินก่อนฉันน้องใจเปิดก่อนเปิดก่อนสิพาเด้อพาเด้อใส่พอใจเขามาเด้อกินข้าวนำกันเอาเอิ้นไม่เด้อเอิ้นไม่เด้อเอิ้น มาเด้อกินข้าวกับน้องใจเด้อมีอย่างในอาหารปลานี่ปล<ต>าต, <ะ S 1> ตัวหนึ่งเด้อเก๊หัวเสบกินเก๊หัวอื <c oughs> มากินหัวเนาะแสพเสพเด้อตนะัวเนาะมาเด้อกินข้าวกับน้องใจเด้อแสพบน้องใจเสบโอ้ฝีมือน้องใจ ไปเข้าแข้งเลยเข้าแข้งเข้าหักเข้านุ่มนหอนเนี่ยอ่าโเป็นยังโมเป็นยังอ่ะสาวบุไทยมาพี่บุกองได้บันนี้เขาอิ่มเลยคอยนั่งกินข้าวกับคนงามก่อนไกโดนแล้วไปกินกับคนงามปึ๊บอายเขาเรานั่งเป็นมู่เพราะว่าเขาอิ่มเนยแล้วอย่าไปอย่าไปจุกจิกอย่าอายบ่งในคลิปอายหาย หอยยิ่หอยเนาะโดยเก็บหอยคนเดียวบ้นก็แม่ไปเก็บคอยเมือไปตามทางคอยก็มือน้องใจนางเป็นหมูแทบเลยเออในคิดนางกินเขาคนงามเลยจะหน่อยแฮงกระเต๊กจะหนามีแฟนเลยอยู่ไกลก็ได้เด้อยู่ตอนนี้แหละอาดจอยเป็นคนตลกเลยกินกินพัทย่อน้องใจมากทุกคนกินเขาเลยอยากใหม่นิดนึงใหม่ถึงเนาะ สบายแสบเียแหละนี่ป้าเี็มาจะใช่ลงือไ่ใช่ข้าต้อยคุณไปหามาได้เนาะข้าวป้าในกลางได้หลายพันเรใจกินข้าวเป็นมูกินให้ตัวอเอย่างงามเฮ้ไยไปเอ็นเก็บพักนะการน,ะน้ำซุ่มวันนี้นะจอย <laughs> <laughs> ส่งไรก็ส่งส่งขวดนกเนี่ยม,มัดมื่อนั่นจอยแหงเห็นน่นมือเห็นบันตรนางแบบ นพร้อมให้ดีกว่าเห็นเพ่นพูได้คืมือก็จ่อมือตุ้ยเนาะมันนี่คือซีกันคือมันนี่ขึ้นมันนี่มันเปนปล่อยผมบ่บ่อยู่ในคลิปเอ้ยกับบ่งในคลิปสาวผู้ชายกับเต็มมันนี่นะบานมือมือพ่นเมาเดดมาได้เห็นบ่มือกระเพาะพห่นนะโคตรพ่นปานปานนะคุณหลักเงินเลยคุณหลักคุณเลยต่ำใส่กรกเทียมเข้าแซ่บแซ่บแซ่บแบบคนดงเขามันก็แปลกแต่ว่าแซ่บ มันแป๊กแต่ว่าแซ่บเราเห็ดได้ค่อยกินไมกับพัดพัดหัวหัวเป็ดใส่ปลากูดก็แสบข้าวเจ้าผัดผู้มักข้าวเจ้าผัดได้กินข้าวเหนียวผู้มักข้าวเหนียวผัดได้กินข้าวเจ้าหมดนี้นะแต่ไ่ากินกข้าวเหนียวเออแต่เหากินคือข้าวเจ้าแซ่บแต่เออมามากเออมามากน้องใจมดมักหลายรทวดสาภาทยได้แต่สามสามทวดนิดน้อยเกิด ตักเธอะน้อยบ่จอยแล้วมากินข้าวเจ้ามากินข้าวสวยเจ้าเขาอยู่แบบได้ก็ได้กันในชีวิตประจำวันนี่บมกินข้าวเนี้ยก็ได้กินแต่ข้าวเจ้าเราชาวบุไทยเราแบอหมูมากกินบ่แล้วเพราะว่ายังน้อยกินกินหลายเลยกินข้าวเจ้าพอมาเติบโตมากกินข้าวเจ้าแต่น้อยเด้อดูน้ำมายายกะผลุนหูข้าวเจ้ากินดูไกลบ้านกับติดกับเวียดนามกบ ซื่อข้าวเจ้ากินซื้อข้าเจ้ากินเนาะแซ่บน้องใจนั่งเป็นมูได้คำนองอิ่มแล้วประมาณเศร้าละที่และเขากินแล้วเขาก็ลงไปเฮื่อนน้องพุ่งนาเดินเขาเนาะนี่มันน้องใจงมันเข้าแข็งแข็งบ่ได้แข็งเลยในผู้ช่วยขึ้นมาแข็งแข็งบ่ได้แข็งแบบหรือว่ามันเย็นมันจะแข็งหมดเนาะแม่กระซิไปน้ำพรอบ่กมันนี่นะ ไม่พอเราไปนะยังเป็นไปกเม่ดิมีแต่น้องใจอยู่เพื่อนเนาะน้องใจกับน้องญานผีเนาะญ <c oughs> านิยังผีป้าเตี <c oughs> ยกับญ <c oughs> าติระ,ะบาดนีิเราเสียแล้วป๊ยังติียังเขากลังนั้นอยู่บัดไปบัดมาอยู่นะแล้วเราฟื้นไปฟื้นมาอยู่นะเราสลบไปสลบมาอยู่ เนี้นพ <laughs> <laughs> okay. ูดนั้นว่านะว่านั่นนะน้องใจเนีเป็นมะออื่นพูดได้ไปเนาะนางเป็นมูไอ้มีมอะไรกันเนี่ยอายานเนี่ยนางก็เงาแล้วให้กินสองคนเดียวเคะได้เคะได้น้องใจเอ้ยต้องเฝ้าดีๆได้วีบีเส้นปลาป่านเนาะปลาเสืปลาหัวปลาหัวป่ะส่งส่งนี้ จ้อยพุ่นไม่ได้ไปใสเอ็นกระลับกระเล็บบอกน้ำนี่พุ่นเขาซีซุปนน่ะเขาเริ่มมันนึงใส่เขาเขาซุปไลายล่นู้น้วก็มันว่อมนู้นจังเต็มกระลับมาให้รดเต็มกระลับมาให้เราใส่ได้ได้เลยหมูหนึ่งสี่ห้าตัวเนาะเราได้เนาะไปบูรพอไปบูดแม่ตี้ไป

น้องใจก็บ่กดิโดนเห็นแต่หนรอบก็ก่กกาๆอีกเดือนหนึ่งสองเดือนจะมาเห็นกันใช่เหรอกันโดดแล้วได้เห็นเกือบเดือนแล้วบอกบอกได้ได้สามอาทิตย์แล้วได้ตแต่บัณฑน,นางล่าสุดกว่าสามอาทิตย์กว่าบอกอีพี่ลาสุดตอนไหนวะบัณฑน,นางคบกันเด้ไม่ได้สามอาทิตย์บริสีอาทิตย์ตอนนั้นขาหยกข้าหยกน้องค้าใช่หรือเปล่ายังกำลังลืมม,มือมือแต่บ้านน้องใจแล้วก็พักกันเฮ็ดเลยนั่นบอก ุคดนกใจอยู่มันตะนางค่ะดนเริ่มมือแล้วก็ทัวเฮออายมากแม่ไข่จะพอดอกจังแสเออไขป่ปลาสดๆจากธรรมาศาสตร์นกใจได้ตรียนมนนยุกโปแถมกวยให้หัวมันก็มันหัวหัวมันน้องใจกินเสร็จเนาะเมื่อกี้ข้าวคนงาม ไปมาเ็นโบสถ์หรืบ้านบ้นลมบ้นลมมันจะก็ไปวันนั้นก็ไปวันเช้าโตวันเสาร์วันจิตเรื่อไปไปอยู่เพื่อนเขาจะก็ไปไปร่มเนาะจะโม่งที่มาลืมลืมตายขนานเด้อน้ำกดหนึ่งอืมเอาอคนงามกินน้ำเย็นๆมาหายแล้วมืช่นีมยั่งแล้วจะมุ้ยรังบ้านไหนมา กินแล้วครับผู้สิบไปบูดคุณว่าเฮาเมื่อนี่กะไปโบูดไปโบูดไปห้องเพลงกันหรือเปล่งมันเท็ศห้องบ่งเขามันมันยังเจ้าห้องเจ้าก็ห้องเปล่าไม่ได้คอยละคุณคุณคุณห้องหมู่หมู่เสียงแล้วหักแค่แล้วเลยลมรถหมู่บ่ได้อีกหมู่ก็อาเจียทาอยู่ตักน้ำตะก้อนเด้อืหมู่ก็บบานลมเลยแค่แล้วหักซองเลยลดลมน้อยเสียดายเนาะ เหนื่มากันคอยล้นคอยก็วายเลใส่แค่ป้อมไปใส่แค่ป้อมก็ได้ป้อมคนแบบคนซัมนี่ก็เข้าจักมาแล้วจักยาจักเกอรดีกว่ามันบอกเราสิบเลยมันกัอยู่ห่นแล้วแต่ว่าเฮาอยากอยากอยากคัดของแข็งแบบกระดูกเห็นบอกวายกัดกระดุดอ๋อมู่เอ้ยกะทางหน้านี่สองเล่มแล้วก็ไปซื้อกันเดนป้อมแต่เฮามีกัดของแข็งไหมของแข็งมันก็เฮีขึ้นกันแล้วจะเล่มเท่าไหร่น้องปเจน้อง เล่มนี่เลยชงเลยทางหนาวเนาะพรีบบทมูเห็ดเนาะนี่นี่กับมดมดโอหายแล้วตอนนี้แต่เนาะบัดบัดไปโบทนะน้องใจเนาะขึ้นไปลองเพลงโอ้ยเห็นเลยเนาะเสียงคือห้องแอรฟังให้ดูนะสดๆดูค่อยก็อัดแล้วอัดแล้วอัดเป็นเปิดมือนาอัดมัชงเอ้ฟังเลยเด้อชงแล้วก็จะนอนขอดเปิดเสียงคือสีนั่นเนาะ ทำเสียงไอเนาะสียงดีอ๋อใ่แล้วคนกอเสียงกระดีเนาะอ๋ใส่แยังตื่นกล้องที่อัรคลิปลง่ายังตื่นกล้องห้องสดๆให้ดกันออเอาสีบัดแต่ก่อนนึงเลยน้องใจอ้อาอ้้อออาอ้้อ้ออ้อจุ่มไป นข้าวซอยกินล็อกแครนน้อเหรออิ่มเนาะ <c oughs> แต่งตัวสวยขนาดนี้มาพีนันนึงนะแสงแสงแสงหน่อยยุทธกรอนยุทธกรอนยุทธกรอนครับกันครับโ <c oughs> อ้โถ่าย <c oughs> ต,ตีนเลยน <c oughs> อ้องเอาให้เพื่อนเห็นหนุ่งสินสวยๆงามๆเนาะสิไปทางใดกบบาทนี่ยชิไปมสัสการ, <c oughs> การไปโบสถ์เนาะ,ะมัสการมื้อนี้วันยังก่อนเนีมาพีนนทัง,งนั้นเมื่อวันเ <c oughs> สาร์ วันเสาร์วันเสาร์ก็ไปเนาะวันทิตก็ไปวันทิตก็ไปวันพัดกัไปวันพัดก็ไปเนาะวันทิตไปหมดมือมันวันทิตนี่หมดมือเลยโดยอ่าโอเคแสดงว่าเพิ่นจะพักงานจะทุกช่วงวันทิตเนาะเดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์กับพักอยู่สี่มือเนาะกับบริเวณงานมือเนาะโดยอ่าเขามันคันมือโบสถ์ในงานสี่โมงกลับโอ แตนน่ก่อนหามงหกโมงครับปกติบัไดไปที่ขันคันวันทิตนี่ถือว่าบอออกทำงานเลยเนาะบอตักนํำก็บบได้ไปโอ้ผักผ่อนเต็มที่ประสานะเอาละทำสมค่อยคำํำย่ำแรงแล้วบจอยกินเข้าอิ่มตรงโคตรงเคอกขอบใจอันนางเอกของเฮาเนาะที่เลี้ยงกับเข่ามานี่ <c ười> <c ười> อิ่มน้ำนองใจอีกแล้วบจอยเนาะถือมาถือทองมาหานองใจตลอดขอบใจลายเด้อคนงามเด้อเลี้ยงเข่าโอเคทำสมพบกันใหม่ในพี่นาเนาะ กัยังคิดฮอดคิดถึงน้องใจคือเก่าเด้อบริปะบริบทิมเพียงแต่ว่าทุกคนมีหน้าที่มีเวียกมีงานของไผของเราเนาะยะต้องใจกับเบียกไล่ไอจ้จอยด้วกันโอเคมีโอกาสฮอจังมาพอกันคือเก่าพบกันใหม่ในอีพีหน้าสลายพินีษฐ์สบายดีสบายดีเด้อสุดท้ายก็ขอขอบใจทางเอฟซีทุกท่านเด้อที่ให้การสนับสนุนเบิ่งคลิปอ่าเบิ่งคลิปน้องใจเบิ่งคลิปบอลจอยเนาะถ้าบ่มีผู้ชมทางบ้านก็บ่มีเฮาในมื้อนี้เนาะ จะไ้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณท,ทุกทุกท่านที่ให้การสนับสนุนตลอดเสมอมาเนาะโชคานล,ำลํำรวยมดสุกุลสุคนบายบาย